สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับสาว Rissty พาเลาะในช่อง YouTube ค่ะวันนี้สาว Rissty พาเลาะมาอ่าวัดป่าบ้านกุดปลาดุกนะคะ มาไหว้พระขอพรค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาขอพรนำกันกับสาว Rissty นะคะ มาไหว้พระขอพรด้วยกันค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะอ่าองค์ปู่ องค์ปู่ สวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งค่ะมาอ่าบูชาขอพรนะคะ มากับสาว Rissty พาเลาะวันนี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ค่ะ แบบสวยงามมากเลยนะคะอ่ะ นี่ค่ะ องค์ปู่ที่สวยนะคะ วัดที่วัดค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดนะคะ องค์ปู่ที่สวยเลย นะคะนี่ค่ะ สาวติพาเลาะมาล่ะค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แบบสวยนะคะ นี่ค่ะ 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 สาวติพาเลาะ มาขอพรนะคะ หลอดค่ะหนึ่งกรดนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวย นะคะพี่น้องสาวจิพะเลาะมานะคะมื้อนี้ เอฟ ซี มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง นี่นะคะเป็นวัดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็มา ไหว้พระขอพรนะคะ นี่ค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเองนะคะ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมา ก็แวะมาได้ค่ะ นี่ค่ะ มีพระแบบสวยงามเลย มีคลองใหญ่ด้วยนะคะสาวจิพะเลาะจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง พญานาคานาคราชด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ สวย นี่ค่ะ บรรยากาศ ในวัดเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เขามาเบิ่งนำกันค่ะบรรยากาศในวัดเนาะ แบบงามนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวยงามมากเลยนะคะ วัดที่วัดป่าบ้านกุดปลาดุกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อยู่กับสาว Rissty พาเลาะในวันนี้เนาะมีสาว Rissty พาเลาะมานะคะ มาไหว้พระขอพรค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ สวย นี่ค่ะ บรรยากาศสองข้างทาง แบบสวยมากเลยนะคะ นะคะงามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ องค์มีพระนะคะนี่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แบบงามเลย งามมากๆมาไหว้พระขอพรกับสาว Rissty พาเลาะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ องค์ปู่พญานาคานาคราชนะคะ อยู่ตรงนี้ก็มีเนี่ยค่ะ แบบสวยมากเลยยามแลงกับสาว Rissty พาเลาะค่ะเนี่ยสาว Rissty พาเลาะมาเมื่อนี้ค่ะ มีคลองใหญ่ด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เดินตามมากับสาว Rissty ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ แบบสวย สวยงาม สวยงามมาก ๆ ค่ะ เอฟ ซี ได้สนใจแวะเข้ามาค่ะ ที่วัดป่าบ้านกุดปลาดุกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับสาว Rissty พาเลาะในช่อง YouTube เนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาว Rissty พาเลาะนำนะคะสรรสร้างความบันเทิงเฮฮาปาร์ตี้ให้ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณค่ะ